ดูข่าวกันต่อผมสลับกับข่าวอุทกภัยภาคใต้อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นเรื่องใหญ่ใหญ่จริงๆอย่างปัตตานีตอนต้นพูดถึงสงขลากับหาดใหญ่มาไล่กันที่ปัตตานีซึ่งเมื่อวานเป็นพื้นที่ตัวเมืองเนี่ยรับน้ำจากแม่น้ำปัตตานีที่ต่อมาจากยะลาท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ยะลาเนี่ยหนักก่อนหน้า และปัตตานี5 ทุ่มที่ผ่านมา ระดับน้ำในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีท่วมพื้นที่ปริมาณสูงขึ้น จนกระทั่งเขตเทศบาลเมืองปัตตานีกลายเป็นทะเลไปแล้ว
ถนนทุกสายทุกสี่แยกเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำนะคะร้านค้าย่านเศรษฐกิจบ้านเรือนชาวบ้านได้รับผลกระทบทันทีก็คือต้องปิดประตูแล้วเสริมกระสอบทรายยกของขึ้นที่สูงบางท่านนี่คืออพยพเลยออกไปอยู่บ้านญาติ
อย่างเช่นตำบลจะบังติกอถูกน้ำท่วมไปแล้วทั้งตำบล
มีตั้งแต่30 เซนไปจนถึง1 เมตรอะค่ะ
ถนนเกือบทุกสายเป็นอัมพาตเช่นเดียวกับตำบลอานอรูถนนพิพิธถนนฤดี
เป็นย่านเศรษฐกิจก็ถูกน้ำท่วมสูงนะคะถนนทั้ง2เลนเนี่ยคือต้องปิดรถเล็กผ่านไม่ได้
ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเป็นผลพวงมาจากมวลน้ำจากตัวเมืองยะลา
ไหลบ่าลงมาสู่แม่น้ำปัตตานีค่ะจริงๆจะต้องออกทะเลแต่เนื่องจากน้ำเนี่ยมันมีจำนวนมหาศาลมันก็เอ่อล้นตลิ่งนะคะ
รวมถึงระบายไม่ทันเพราะระบบระบายน้ำยังไม่เสร็จ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีการซ่อมแซมระบบระบายน้ำในพื้นที่เนี่ย
แต่ยังไม่เสร็จแล้วก็มาเจอฝนที่ตกหนักเนี่ยค่ะ
ก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปช่วงกลางวันท่านผู้ชม เขตอำเภอเมืองเนี่ยมีหลายตำบล น้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน ไม่ว่าจะเป็น ไล่ตำบลไม่ไหวเต็มไปหมดเลย แล้วก็ยังมีอำเภอหนองจิกอำเภอแม่ลานอำเภอยะรังอำเภอสายบุรีอำเภอทุ่งยางแดงติดกับแม่น้ำสายสำคัญ น้ำก็เอ่อเข้าพื้นที่ ตัวเทศบาลเมืองปัตตานี เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนสูงประมาณ80 เซน ถนนพิพิธอันนี้กลางวันนะ ย่านเศรษฐกิจ
มีน้ำทะลักเข้าท่วมถนนทั้ง2เลนค่ะสูง 30-40 เซนรถเล็กนี่คือสัญจรลำบากบางจุดคือไปไม่ได้เลยนะคะ
ไปได้เส้นโอ้โห
เนี่ยค่ะ
ท่านผู้ชม หลายร้านที่อยู่ริมถนนต้องเอากระสอบทรายมาวางกั้นน้ำตั้งแต่คืนวันพุธอ่ะ
ถ้าร้านไหนวางไม่ทันน้ำก็ทะลักเข้าท่วมร้านเนี่ยค่ะ
ปัตตานี มีการยกธงแดงเตือนประชาชนว่าระดับน้ำวิกฤตและยังสูงขึ้นต่อเนื่อง ติดตั้งเครื่องสูบน้ำตามจุดต่างๆเร่งระดมสูบเต็มกำลัง โรงเรียนในเขตเทศบาลหยุดการเรียนการสอน ทั้งเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ต่อเนื่องกันนะครับ ชาวบ้านคนหนึ่งในพื้นที่เล่าว่าคืนวันพุธ ย่านเศรษฐกิจไม่มีน้ำสักนิดเลย
มาจัดร้านตอนเช้าน้ำท่วมมาอย่างเร็วเลยค่ะแล้วก็บอกถ้าสูงกว่านี้เดือดร้อนหนักแน่ๆ
เมื่อคืนไม่มี มาเมื่อเช้านี้เอง
ตกใจไหมที่เห็น
โอ้ไม่ตกใจธรรมดา
ยกของขึ้นที่สูงยัง
ยกนิดเดียวไม่มีแรงยกอ่ะ
ไม่ทัน
อ๋อเธอต้องไปดูก่อนน้ำมันมาเร็ว
น้ำมาเร็ว
และปากทางเข้าออกนี่น้ำเยอะ ต้องไปดูเอง
ตอนนี้เราต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
จะเอาอะไรมาช่วยอ่ะเทศบาลเขาก็ยุ่งแล้วอบต.อะไรเขาก็ไม่มีเวลาหรอกเพราะว่าเขาต้อง ดูดน้ำเร็วๆถ้าเธอให้เขามาช่วยเราเขาของคนอื่นเขาเสียหายกว่าเราก็ยังมี
ปัตตานีมีคนเสียชีวิตที่ยะลังครับท่านผู้ชม มีรายงานเสียชีวิตเหตุจมน้ำ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจฐานพรานที่ 22 ได้รับการประสานจากฝ่ายปกครองอำเภอยะรังว่าช่วงเย็นวันพุธ มีประชาชนถูกกระแสน้ำพัดหายไปในแม่น้ำที่ทุ่งรับน้ำที่เมาะมาวีที่ยะรัง นำกำลังพลพร้อมเรือยางออกค้นหายากลำบากเพราะกระแสน้ำเชี่ยวแบบนี้ ต้องแบ่งกำลังกระทั่งผ่านไป3 ชั่วโมงจึงพบร่างผู้เสียชีวิต
ลอยไปติดอยู่กับกิ่งไม้ค่ะห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ1กิโลนะคะทราบชื่อก็คือคุณรอฮานีอายุ42ปี
และเธอเป็นผู้พิการทางสมอง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอเดินเล่นน้ำอยู่ริมถนนเสร็จแล้วถูกกระแสน้ำพัดตกลงไปในคลองต่อหน้าต่อตาชาวบ้านค่ะตัวคุณรอยานีผู้เสียชีวิตเนี่ยพยายามจะว่ายน้ำนะคะแต่ว่าน้ำมันเชี่ยวมากก็เลยพัดร่างไป
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ขณะที่ปัตตานีทูเดย์เพจ Facebook ได้รายงานสถานการณ์น้ำท่วมที่หน้าโรงพยาบาลหนองจิกในเขตอำเภอหนองจิกปัตตานี กระแสน้ำไหลเชี่ยวแม้โรงพยาบาลจะวางแนวกระสอบทรายเป็นกำแพงแต่เอาไม่อยู่
กำแพงกระสอบทรายโดนน้ำซัดพังทลายน้ำทะลักเข้าโรงพยาบาลค่ะ
โอ้ยมันพังเลยใช่ไหมมันดันใช่ไหม น้ำข้างนอกดันเข้ามากำแพงกระสอบทรายโรงพยาบาลนะคะ
ทางเพจปัตตานีทูเดย์ขออนุญาตนะฮะ ได้แจ้งว่าหลายพื้นที่ที่ปัตตานีโดยเฉพาะที่หนองจิกเนี่ย ประชาชนเริ่มขาดแคลนอาหารไม่เพียงพอกับความต้องการโดยเฉพาะภาพที่หดหู่ก็คือมีการซื้อกักตุนอาหารเพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ ที่คาดว่าจะหนักกว่านี้อีกหลายวัน บางร้านเพจปัตตานีทูเดย์ระบุว่าแม่ค้าฉวยโอกาสขายผักบุ้งกำละ100
ไข่ไก่มาม่าปลากระป๋องข้าวสารอาหารแห้งก็คือขึ้นราคาหมดเลยอะค่ะ
เป็นการฉวยโอกาสที่น่าเกลียดที่สุด อย่าหน้าเลือดจนลืมตัวให้มาก ทางเพจก็โพสต์ภาพในร้านสะดวกซื้อ สินค้าแทบจะเกลี้ยงชั้นวาง นอกจากนี้ ท่านผู้ชม เจ้าของจระเข้ ทางเพจปัตตานีทูเดย์เขารายงานว่ามีจระเข้ตัวใหญ่ซึ่งเจ้าของจำเป็นต้องฆ่าทิ้ง
ก่อนที่น้ำมันจะท่วมสูงกว่านี้แล้วจระเข้อาจจะหลุดออกไปแล้วไปเป็นอันตรายกับชาวบ้านเนี่ยค่ะ จริงๆเขาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์มานานแล้วแต่ว่าตอนนี้น้ำเยอะเจ้าของกลัวมันจะหลุดออกมาก็เลยต้องปลิดชีพจระเข้ตัวนี้
ขณะที่สถานการณ์น้ำ ท่านผู้ชม ต้องแจ้งว่าในส่วนของสนทช.ก็มีการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ประกาศเฝ้าระวัง หลายท่านจะถามว่าฝนอย่างนี้น้ำแบบนี้อยู่ในแม่น้ำเต็มไปหมดเนี่ยจะใช้เวลากี่วันสนทช.รายงานนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากฝนตกหนักบริเวณลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างระดับน้ำในแม่น้ำและคลองสาขาสูงขึ้นต่อเนื่อง คาดว่าจะล้นตลิ่งและหลากเข้าท่วมพื้นที่
ลุ่มต่ำริมแม่น้ำจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาส
ตั้งแต่ 27 คือเมื่อวันพุธ
ไปจนถึง
ต่อเนื่องไปถึง 10 ธันวา
ค่ะ
วันที่ 10 ธันวา เหลืออีกเกือบ2 สัปดาห์เนี่ยท่านผู้ชมฮะ
วันนี้วันที่ 29อะค่ะ
10 ธันวา ขณะที่ทีมกรุ๊ป คุณชวลิตจันทรรัตน์กรรมการและผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำของทีมกรุ๊ปที่เราคุ้นเคยกันดี บอกกับนักข่าวเรานะฮะว่าสาเหตุที่ฝนตกหนักกับน้ำท่วมสูงโดยเฉพาะ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึง4 อำเภอของสงขลาและขณะนี้ลามเข้ามาที่หาดใหญ่แล้ว เกิดจาก3ปัจจัยมาบรรจบพบกันพอดี
ปัจจัยแรกคือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในอ่าวเบงกอลค่ะก่อตัวขึ้นมา 22-23 พฤศจิกาเคลื่อนที่ไปทางตะวันตกจะไปขึ้นฝั่งที่อินเดียมีผลก็คือดึงความชื้นจากทะเลฝั่งอ่าวไทยขึ้นฝั่งเลยทำให้มีฝนตกหนัก
ปัจจัยที่2
ในช่วงวันเวลาเดียวกันเลยมีลมหนาวจากจีนเลื่อนลงมาภาคใต้ตอนล่างเลยทำให้เกิดความชื้นในพื้นที่ภาคใต้เพิ่มเติมเกิดฝนตกหนักและตกต่อเนื่อง
ปัจจัยที่3
ช่วงวันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะพบว่ามีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในอ่าวไทยเพิ่มเติมอีกอยู่ด้านตะวันออกของมาเลเซียอิทธิพลก็คือทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่ภาคใต้
ทั่วทั้งพื้นที่ปริมาณฝนตกสะสมที่เขานับ 24 ชั่วโมงเกณฑ์ตกหนักมากหมด สูงสุดอำเภอยะรังปัตตานีวันเดียว 24 ชั่วโมง
514 มิลลิเมตรค่ะ
กรุงเทพมหานครไม่ถึง100ก็ท่วมหนักแล้ว
ค่ะ
นี่ 514
ดังนั้นดร.ชวลิตบอกว่านี่คือ3แรงบวกทำให้พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักมากและจะตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่1 ธันวาคม
ฝนจะตกต่อเนื่องถึง1 ธันวา ตลอดลำน้ำในพื้นที่จะมีน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนล้นตลิ่ง แล้วก็เป็นห่วงพื้นที่เศรษฐกิจอย่างอำเภอหาดใหญ่และรวมถึง4 อำเภอของสงขลา
เทพานาทวีแล้วก็สะเดาค่ะ
รวมถึงจะนะ
ค่ะ
แม้ฝนตกจะน้อยกว่าพื้นที่3จังหวัดภาคใต้แต่ยังมีปัญหาเรื่องการระบายน้ำ
คือต้องระบายน้ำผ่านแม่น้ำที่มีความยาวและบางช่วงเป็นลำน้ำขนาดเล็ก
หาดใหญ่เนื่องจากระดับน้ำอำเภอสะเยาก็ยังสูงขึ้นต่อเนื่องนะฮะท่านผู้ชม ปริมาณฝนเฉลี่ยท่านผู้ชมฟังแล้วตกใจ ยะลาเนี่ย24 ชั่วโมง514 มิลลิเมตรต่อวัน อำเภอเทพาสงขลา
451 มิลลิเมตรต่อวัน
อำเภอเจาะไอร้องนราธิวาส
445 มิลลิเมตรต่อวัน
อำเภอเมืองยะลา
399 มิลลิเมตรต่อวันค่ะ
7:06 น.เรื่องเล่าเช้านี้ได้กลับมาครับ